สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคลิปดีๆ ข่าวเกี่ยวกับสวัสดิการโครงการของรัฐบาลมาฝากอีกเช่นเคย วันนี้เสนอเรื่อง กรุงไทยไขคำตอบ สิบสอง ข้อสงสัย ในโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ย้ำผู้ได้รับสิทธิ์ต้องจ่ายด้วย Wallet บนแอปเป๋าตังเท่านั้น ไม่สามารถซื้อสินค้าด้วยบัตรเครดิต บัตรเดบิต และสินค้าออนไลน์ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ หรือข้อมูลดีๆ ตอนต่อไปนะคะธนาคารกรุงไทยแจ้งว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ได้เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา และจะเปิดให้ประชาชนใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับผู้สนใจเข้าร่วมโครงการ ธนาคารกรุงไทยจึงรวบรวม สิบสอง ประเด็นคำถาม ที่เกี่ยวกับการใช้จ่ายในโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้มาฝากค่ะข้อแรกนะคะ กรณีที่ทำรายการผิดหรือต้องการยกเลิกรายการ ต้องทำอย่างไร กรุงไทยตอบว่าการใช้สิทธิ์โครงการไม่สามารถยกเลิกรายการชำระได้ ขอให้ผู้ใช้สิทธิ์ตรวจสอบรายการอย่างละเอียดก่อนยืนยันชำระเงินทุกครั้ง คำถามต่อมา ห้างที่แสดงสัญลักษณ์ยิ่งใช้ยิ่งได้ หมายถึงทุกร้านค้าในห้างสามารถใช้สิทธิ์ได้หรือไม่ คำตอบนะคะ ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการในกลุ่มห้าง จะเป็นสินค้าที่บริษัทจำหน่ายเอง ดังนั้นร้านที่เช่าสถานที่ในห้าง หากยังไม่เข้าร่วมโครงการจะไม่สามารถใช้จ่าย G-Wallet เพื่อรับ e-voucher ได้ ขอให้ผู้ใช้สิทธิ์ตรวจสอบรายชื่อร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการผ่าน ดับเบิลยู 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 ยิ่งใช้ยิ่งได้ ดอท คอม ก่อนใช้สิทธิ์ คำถามยอดฮิตต่อมา มีจำนวนขั้นต่ำที่ต้องใช้หรือไม่ และคำนวณเงินเพื่อรับ e-voucher อย่างไร คำตอบคือการใช้สิทธิ์โครงการไม่มีกำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำสำหรับใช้จ่าย โดยการคำนวณมูลค่า e-voucher จะคำนวณตามยอดใช้จ่ายตาม G-Wallet จริงต่อวัน สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาท กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น ได้รับ e-voucher แล้ว จำเป็นต้องไปใช้ที่ร้านเดิม หรือร้านที่ต้องเสียภาษีเหมือนกันไหม คำตอบนะคะ สิทธิ์ e-voucher ยิ่งใช้ยิ่งได้ สามารถนำไปใช้จ่ายสินค้าหรือบริการ กับร้านที่เข้าร่วมโครงการได้ทุกร้าน ไม่จำเป็นต้องเข้าไปใช้ที่ร้านเดิมที่ใช้จ่าย G-Wallet คำถามนะคะ ซื้อของผ่านโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ด้วย G-Wallet e-voucher สามารถคืนหรือเปลี่ยนสินค้าทำได้หรือไม่ คำตอบคือการใช้จ่ายสิทธิ์โครงการไม่สามารถยกเลิกรายการชำระได้ หากผู้ใช้สิทธิ์ประสงค์จะขอสินค้าหรือเปลี่ยนสินค้าคืน โปรดสอบถามนโยบายของร้านค้าก่อนซื้อสินค้า คำถามยอดฮิตอีกคำถามนะคะ e-voucher จะได้รับเมื่อไหร่ ตรวจสอบยอดที่ไหน มีการคำนวณยอดอย่างไร คำตอบนะคะผู้ได้รับสิทธิ์ที่ใช้จ่ายผ่าน G-Wallet กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ สามารถตรวจสอบยอดที่ได้รับ e-voucher ได้ที่แอปเป๋าตัง โดยกดปุ่มโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ จะปรากฏยอด e-voucher ที่ได้ ผู้ใช้สิทธิ์จะได้รับ e-voucher ทุกวันที่ เจ็ด สิงหาคม หกสี่ เจ็ด กันยา หกสี่ และครั้งสุดท้าย เจ็ด ตุลา หกสิบสี่ ประเภทสินค้าที่จำกัดมีอะไรบ้าง และสินค้าประเภททองคำสามารถซื้อได้หรือไม่ คำตอบนะคะ สินค้าและบริการที่ไม่สามารถใช้จ่ายในโครงการได้แก่ สลากกินแบ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ บัตรกำนัล บัตรเงินสด และสินค้ารูปแบบอื่น ๆ ที่เป็นการชำระเงินล่วงหน้า รวมถึงการซื้อขายแบบออนไลน์ ชำระเงินโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ผ่านช่องทางไหนได้บ้าง คำตอบคือ ผู้ได้รับสิทธิ์สามารถใช้แอปเป๋าตังค์ชำระเงินผ่าน G-Wallet กับร้านที่เข้าร่วมโครงการ วงเล็บนะคะ ไม่สามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตได้ เพื่อรับสิทธิ์ e-voucher โดยร้านค้าที่เข้าร่วมจะใช้แอปถุงเงินเพื่อรับค่าสินค้าหรือบริการ e-voucher สามารถสะสมไว้ใช้จ่ายได้หรือไม่ หรือมีจำกัดวงเงินการใช้จ่ายต่อวันหรือไม่ คำตอบคือ มูลค่าคูปอง e-voucher นะคะ ที่ได้รับสามารถสะสมเพื่อใช้จ่ายได้ และไม่จำกัดวงเงินการใช้ต่อครั้งหรือต่อวัน คำถามยอดฮิต e-voucher มีมูลค่าไม่พอค่าสินค้า สามารถตัดยอดเงินจาก G-Wallet เพิ่มเติมได้หรือไม่ คำตอบคือ กรณีใช้ e-voucher จ่ายแล้วจำนวนเงินไม่เพียงพอ ไม่สามารถจ่ายเพิ่มยอดเงินจาก e-wallet ในบิลเดียวกันได้ ต้องให้ร้านเจน คิว อาร์ สองครั้ง เพื่อรับเงิน คือยอดจาก e-voucher ครั้งที่หนึ่ง และส่วนต่างจ่ายด้วย G-Wallet หรือเงินสดขึ้นอยู่กับร้านค้า โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ รองรับการซื้อขายออนไลน์หรือไม่ คำตอบคือ นโยบายของโครงการนะคะ ไม่รองรับการซื้อขายออนไลน์ค่ะ การทำธุรกรรมซื้อขายและสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระเงินเป็นแบบพบหน้าค่ะ ก็คือเป็นแบบ face to face และไม่มีกระบวนการใดในการซื้อขายที่ดำเนินการผ่านออนไลน์หรือคนกลาง ไม่ว่าวิธีใดๆ และไม่ให้ทำซ้ำส่งต่อวิธีใดๆกับ คิว อาร์ Code ในแอปถุงเงิน เพื่อหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมแบบพบหน้าหรือ face to face จบไปแล้วนะคะกับรวมทุกเรื่องต้องรู้กับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สุดท้ายนี้ยังไงต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดกับข้อมูลดีๆ จากโครงการของรัฐบาลตอนต่อไป